สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะวันนี้เจจะพา FC มารับชมแนวทางฮานอยมัดรวมนะคะวันที่ 15 ตุลาคม 2568 ทุกคนค่ะวันพุธค่ะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้เป็นการเจาะเด่นนะคะทุกท่านวิ่งรูดเนาะค่ะส่วนคู่ที่ใจหาให้เป็นการหาความน่าจะเป็นนะคะทุกท่านขาไม่ได้เข้าทุกวันไม่ได้หลุดทุกวันนะคะเรามาดูก่อนดีกว่าว่าวันที่ 14 มาไหมจะตามต่อหรือไม่จะพักหรือไม่นะคะสำหรับวันที่ 14 นะคะใจให้ตัวเด่นอยู่ที่ 1 และ 4 เนาะทุกคนมาบอกพี่น้องเดี๋ยวนะคะทุกคนคะโดยเช้านะคะมา 3 6 3 1 0 นะคะเด่นมา 1 จะเป็นจับคู่ 10 ให้นะคะหน่วย HD มา8 0 4 7 0 เด่นมา 4 เข้าคู่ 4004 หน่วยอาเซียนนะคะมา 3 4 7 0 1 มาถึง 1 และ 4 นะคะจับคู่หลุดทุกคนหน่วยสตาร์มา 3 8 3 2 1 8 เข้าคู่ 1881 เด่นมา 1 นะคะหน่วยทีวีมา 9 7 7 0 2 หลุดหน่วยท้องถิ่นมา 8 2 7 9 7 หลุดค่ะทุกคนค่ะไปต่อถึงหน่อยผุ่นกาชาติมา 54 นะคะทุกคนแล้วก็ปกติก็มา 4 กับ 24 เนาะทุกคนค่ะหน่วยพิเศษมาไหมมา 1 ค่ะทุกคน 1661 นะคะหน่วย VIP มา 2112 1 ไหลพี่น้องค่ะเมื่อวานนี้รู้สึกว่า 1 จะไหลนะคะสำหรับมัดรวมเนาะทุกคนมาต่อวันที่ 15 วันที่ 15 นะคะใจก็เอาผลมาจากฮานอยมัดมาแล้วจากฮานอยแยกแล้วทุกคนที่จำใจทำรวมไปให้เอา 7 กับ 1 มาค่ะทุกคนมาดูคู่กันทุกคนนะคะว่าทุกคนจะชอบไหมใช้ได้ตั้งแต่ฮานอยเช้าจนถึงฮานอยเย็นนะคะถ้าชอบ 7 ค่ะ 7 3 3 7 7 4 4 7 7 8 8 7 7 5 5 7 นะคะ 1 ค่ะ 1 7 7 1 1 5 5 1 1 4 4 1 1 9 9 1 นะคะ คู่ตัวเจาะ 1771 นะคะ คู่ที่ชอบ 7887 นะพี่น้อง มักบ่เนาะค่ะเนาะมักกระตามตัวเด้อค่ะ พี่น้องบ่มักบ่ชอบบ่เป็นหยังนะคะ สถิติมีเข้าไม่หลุดบ่ได้เข้าทุกมือบ่ได้หลุดทุกมือเนาะจ้ะ ค่ะทุกคนสำหรับแนวทางฮานอยนะคะ มัดรวมวันที่ 15 ตุลาคม 2568 เจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะทุกคนที่ FC ทุกท่านมอบให้นะคะ เจขอให้ FC โชคดีค่ะ โชคโชคมันมัน กันสุผู้สุคนค่ะพี่น้อง เจลืมถ่ายรูปค่ะพี่น้องค่ะ ขอโทษขออภัยเนาะทุกคนไปลงในกลุ่มนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะทุกคน